เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft ในซีรีส์
อะไร Adventure Land of Love เออ
อะไร <laughs> กูต้องแบบกระตือรือร้นหน่อยเอาใหม่สามสองหนึ่งเอาละครับเราคัดเทปวันนี้เราอยู่กับซีรีส์
Adventure Land of Love อื ม
Adventure Land of Love นะครับผมแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับอยู่กับอินนะครับแล้วก็อยู่ผมบัวซิฟแฟมิลี่นะครับนะวันนี้นะครับอยู่ในกันในที่ part ที่ ห้านะครับเราก็ได้ทำบ้านของเรานะครับผมประตูคนละบานนะครับห้ามเข้าบ้านเดียวกันด้วย นี่ก็นะครับผมพาไปสำรวจนะครับลานข้าวนะครับผมลานข้าว นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับคนบอกว่าให้พี่ปรับมุมมองแบบเท่านี้เลยพี่ โอ้ยผมไม่ขนาดเอาจริงเนี่ยมุมมองเงี้ย ทำไมผมไม่ชอบมุมมองแบบนี้ครับผมจะอ้วกนะครับท่านผู้ชม ผมผมชอบทำอย่างนี้เพราะนี่มันดูได้กว้างเห็นซอมบงซอมบี้เห็นอะไรได้กว้างกว่า นะครับผม นะ คนดูช่องผมแรกๆก็จะชินนะครับว่าโอเคอย่างเงี้ย ชิน นะเราไปทำ ไปทำไม่ดีกว่าทำสวนดีกว่า
ไก่เต็มเบย
อ่ะอินมีอ้วนมีคนถามอะไรอ้วนบ้างอ่ะตอบวันเนี้ยตอบไปเลย
ถาม บอกว่าเขาอ้วนไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนครับผมนะครับหนักเท่าไหร่บอกไป
สี่สี่แปด
สี่แปดจากสี่ฮะ
ใครมาบอกฉันอ่ะหกสิบเดี๋ยวปะ
จาก จากสี่ห้าท่านผู้ชมเป็นสี่แปด
อืม แล้วไงอ่ะก็ไม่ถึงห้าสิบป่ะ
ถึงห้าสิบก็ไม่ต้องกิน
นิสัย
ถึงห้าสิบ
นิสัยแย่
ถึงห้าสิบก็ไม่พาเข้าห้าง
ไม่สน
จ้า
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
ถ้าจะพาเธอไปไดเอทโอ้โหพูดแฟนพูดกับแฟนว่าไดเอทตัวเองยังไม่ทำเลยชิบหาย
เออตัวเองยังเป็นโอ่งไปเลยน่ะ
ดีไงจะได้หาคนไปไดเอทด้วย อาจารย์
ไม่
ลงมามงมาไม่ออกกำลังกาย
ไม่เอาเหนื่อย
ออกกำลังกายไม่เอาไม่เอาอะไรมันเหนื่อยแล้วต้องออกไม่ได้
ได้ไม่ต้องออก
ไม่ได้ไม่เอา
อะไรไม่เอา
ออกกำลังกาย
อะไรเล่าไม่มีอุ้ยดูดีพีดิ
ต้องออกต้องออก
no no no
ไม่นงไม่โน นี่ฮะเราก็จะเก็บข้าว เก็บข้าวไม่ต้องข้าววะข้าวเออ เรานี่กระดกลิ้นตลอดเลย ไปร้อนๆนะนี่เราเก็บข้าวนะครับโอ้ผมจะไปข้าวอย่างเดียวเลย พระเจ้าเอ๋ย ช่วยลูก
วิจะมืด
มันจะสว่างมันตัวเองอย่างเงี้ยฟ้าแบบนี้
กวนตีนเหรอ
บ้า ไม่ได้กวน พูดตามความเป็นจริงไว้ เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านของเรานะครับผม ตอนนี้ก็ทำงานเก็บเงินเนี่ย ทำงานเก็บเงินซื้อของแต่งบ้าน มาเก็บข้าวก่อนโอ้น้องแบบเห็นสำอางด้วยนะครับ สุดยอดมากเดี๋ยวเราพาไปดูสำอางไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า part นี้ แบบว่าเห็นสำอางตรงลาวา โหตาโคตรดีอ่ะไม่รู้น้องๆแบบ ตาดีมาก ใช่ไหมอ้วน
<laughs>
แบบตาโคตรดีท่านผู้ชมแบบเฮ้ยตัวเองไปเฮ้ยมันมันกลางคืนแล้วเขาว่านอนดีกว่าไหม จะได้ save ด้วย เอาปะ ตัวเองขึ้นนอนกันเดี๋ยวปะเร็วเร็ว เร็วอ้วนเร็ว
ทำไมไก่หลุดอุ๊ยใครยิงใครยิง
ช่างไก่มาเร็วมาเร็วขึ้นไปนอน นอนครับนอนครับ แล้วตัวเองนอนนอน
เอ๊ะทำไม หมู
นอนเร็ว เอา ไม่ลุกด้วยนอนกับพื้นนี่แหละ นอนกับพื้นนี่แหละ นอนกับพื้นนี่แหละ นอนดิ
ไว้เขาลอย
นี่นอนกับพื้นเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ วางเตียงคืนเลย ไปแล้วครับไปทำงานต่อฮะให้เขาเคลียร์เขาเอง
ทุบเตียงทิ้งเลย
นะครับก็น้องๆก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมผมก็จะเอามาอ่านกันใน part หน้านะครับบอกเลยว่าเราจะเอาคอมเมนต์เลือกเอาคอมเมนต์คนมาอ่านแล้วนะครับแล้วก็จะเอาชื่อน้องๆที่คอมเมนต์นะครับมาติดติดในคลิปนั่นเอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแอะแอะแอะ
ต้องเก็บแต่หญ้าที่เป็นสีเหลืองครับอืม ข้าววันแสนสุข ตัวเองเมื่อไหร่มันจะเจอข้าววันเสาร์อ่ะ มันมีแต่ข้าวสุกเนี่ย
เฮ้อ
เอออะไร
เฮ้อ
อ๋อมันอยากก็อยากจะเจอข้าววันเสาร์อาทิตย์บ้างเจอแต่ศุกร์เนี่ย ไม่มีอารมณ์ขันฉันเลย น้องบอกว่าให้เล่นมุกจีบกันพี่ น้องคิดมุกอะไรครับเดี๋ยวพี่จะมานั่งจีบกันนะครับ คิดมาเลยครับ
มีคนถามครับจีบเป็นได้ไงครับอ้าว
จีบกันได้ไงครับอินเริ่มจีบผมก่อนนะผู้ชม
ก็
อินเริ่มจีบผมก่อนครับ
ไม่นะเขาเป็นผู้หญิงเรียบร้อยไม่ใช่
อินเริ่มจีบผมก่อนนะครับผู้ชม
ไม่ใช่
ผมอยู่เฉยๆครับผม
ไม่ได้ทำแต่มาใส่ร้าย ว้า อ้าว
ผมอยู่เฉยๆครับ เอานะฮะท่านผู้ชมมา ปลูกข้าวให้เต็มรั้วแล้วก็เอาข้าวไปขาย เราจะเอาข้าวของเราไปขายในนั้น ในในใน ในในใน ในหลวงข้าว เคยว่าฟังเพลงเนี้ยโคตรเพราะเขาแต่งเอง
อ้าวไป
นี่ เราจะขยายสวนไปถึงไหนนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใหญ่เท่าที่ใหญ่ได้ครับผม นะบอกเลยนะครับผม ครับพร่ม ครับ
ไปหมด
อะไร
ท็อตหมด
อะไร ทอสหมดต้องไปซื้อได้สองเม็ดบาท นี่มันเป็นทอส อี
ไม่เด้ง
อีอี อีอีตลิ่งชัน
เฮ้ย เอาดินหมดอีกโอ้ตายตาย
ดินในแท่งละห้าบาทตัวเองรู้ปะ ถ้ามันดินสอ
ตลกไหม
เขาข้าวไปขายนะ
เชิญ
เชิญแล้วก็เอาตังค์ไปเที่ยว ไป
อืม
เฮ้ยสร้างอะไรตรงนั้นน่ะทำอะไรอ่ะ
อะไร
อ้วนทำอะไรอ่ะ
ทำฟาร์มต้นไม้
ฟาร์มต้นไม้
ตัดต้นไม้
แล้วทำไมต้องไปตัดข้างบนอ่ะ อ๋อแบบปลูกหลายๆชั้นเหรอ
เปล่า ทำให้มันไม่โตมากกว่านี้
อ๋อ
โตถึงแค่นั้นอะ
จ้ะ
ไม่งั้นจะโตเป็นต้นใหญ่แบบนี้ดิตัดลำบากนะเว้ย ใครตัดละเราตัด
ใช่
หมูไม่เคยช่วย
อ้าว ปลูกข้าวทุกวันนี้คืออะไรวะ ได้เงินมาสิบสี่ถุง เอาไป เอาไปอ้วนสิบสี่ถุง จะเอาไหม
เดี๋ยวดิ อยู่ไหน
อ่ะเอาไปสิบสี่ถุงนี่นี่
อยู่ไหน เอามา
เอาไป อ่าไปสี่ถุงอ่า
เออสิบสี่ถุงทำไมได้ไม่ถุงเดียวอ่ะ
<laughs> ก็ของของเขาสิบสามของตัวเองหนึ่งไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมีมีเอาไข่ปลา รู้ไหมข้าวของมันแพง
ฮะ
โอเคให้แล้วให้แล้วให้แล้วหยุดก่อนหยุดก่อน
ยกเหรอวะ
อ๋อ
เดินไปไม่มีถุงลาวาเลยเออดีดีดี
อ่ะเมาเงินไปเอาเงินไป เอาไปดิ อ่ะ อ่ะ ทิ้งให้แล้วข้างหลัง ไปแล้วครับ
เออ
ไปแล้วครับ เก็บเงินให้ดีด้วย เอ้าโอ้ค่าพังเลย กว่าจะโต คอยเอาใจ เธออยู่นาน ที่มันไม่ผิด ที่ฉัน นั้นไม่มั่นคง ใจที่เธอเธอไว้ ก็พอแย่เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉัน เสียใจ คราวเรื่องอารามอย่างกับกรองคลี่ ตัวเองเนี่ยที่ตัวเองไปกินเช้าๆตอนเด็กเนี่ยเนี่ยเขาย่ำเอาเท้าย่ำทุกวันเลย
อะไร
ไอ้พวกอาหารซีเรียลอาหารเช้าเนี่ย หมักปุ๋ยนี่เขาเอาอื้อเขาหมักปุ๋ยด้วย เนี่ย
หยี
เนี่ย น้องที่กินอาหารเช้าเลยนะครับเนี่ยแหละพี่เป็นคนทำอาหารเช้าแบบนี้เนี่ยนะ เนี่ยแล้วก็เอาไปขายให้น้องตามห้างครับผม นะครับ
แล้วน้องก็จะตามมาตบ
สำอ้างไงไอ้สำอ้างอ่ะไอ้สำไอ้นั่นน่ะสมชายเอาไปขาย สมชายเป็นคนเอาไปขายเขาเป็นคนขายเขาเป็นคนผลิต แต่พวกน้องๆเป็นคนบริโภค
โอ้ หล่น
ตอนนี้บ้านเรายังไม่มีอะไรกันเลย
อ้า
<laughs> ต้องทำฟาร์มเพิ่มปะ
แค่นั้นก็ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วเยอะ
น้องบอกว่าอะไรนะให้เอาไว้นะไอ้พรมนะครับท่านผู้ชม เอาพรมรองหน่อยนะตัวเอง
หรือว่า บอมมันรู้ว่าหรือว่าไก่อ่ะเราจะกระโดดข้ามได้แต่ไก่จะข้ามมาไม่ได้
อ๋อ เขาบอกว่าให้เอาปลาบนตัวไก่อะปลาตัวไก่อะอ่ะ อ่าปลาปลาปลาไม่เกิดครับ
ไม่บาบนฟ้าไม่ ไก่ไข่ลอยเอ้ย
อ่าข้าวไปให้ไก่กินครับ จะได้ออกลูก เข้าไป อ่ะ ออกไปเรื่องหนึ่งตัวมันไม่พอใจอะไรวะเตรียมตัวตายเลยไก่น้อย บอกเลยออกนอกคอก
อย่าทำร้ายไก่ไก่ไม่ผิดนะ
บอกเลยออกนอกคอกนี่เตรียมตัวตายได้เลย
อย่าทำร้ายไก่ ทำไมเหมือน ได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้
นะฮะไก่ออกลูกนะครับไม่ต้องกินนะฮะออกไปข้างนอกไม่ต้องไม่ต้องกินบอกเลย
เสียงซอมบี้มาจากไหนวะ
อ๋อเออเกือบแล้ว อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ไก่นี่แม่งแบบ มองหน้าอดกินละสิอดกินละสิมึง รู้ว่าอยากกินรู้รู้เข้าใจ ต้องออกไปเองช่วยไม่ได้ ไหนตัวที่ออกไป
อุ้ย เสียงซอมบี้จากไหนวะ
อาหาร เป็นอาหารเช้าไปข้าววันนี้เธอเป็นอาหารเช้าไปข้าววันนี้เธอเป็นอาหารในข้าววันนี้เธอ
ดังดัง
ไหน ไปไหนอีกแล้วหายไปไหน เรียบร้อยอย่าออกนอกคอกขอร้อง เสียงไก่ดังเพราะเพราะเพราะโอ้โหมันช่างไพเราะจริงๆ เก็บไข่ไปทำกับข้าวด้วย
เสียงซอมบี้จากไหนวะ
ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้
เปล่าได้ยินแถวเนี้ยโคตรดังเลย
เขาก็ไม่รู้นั่นที่ตัวเอง
อ๋อ
ทำอะไร ไอไอทำไอนั่นเออที่น้องบอกนะครับ เออทำไงวะสองอันปะ เออ
ขนแกะสองอัน
ทำสีอะไรเดียว
เสียงซอมบี้แถวไหนวะ
ทำสีอะไรเดียว สีแดงไหม
ได้แต่ เสียงซอมบี้แถวนี้มันอยู่ไหนวะ
อยู่ในใจ
ช่างมัน
ว้าวเอ อยู่ลำพัง ไม่มีใคร ว้าเว ย้อมสีอะไรตัวเอง
แล้วแต่
ย้อมสียังไงอะ รอมันนาน รอนานแล้ว รอนานยังหาไม่เจอ คนดีๆอยู่ที่ไหนใครจะไปรู้ สุดท้ายก็เลยต้องยืนเวว่า ทำทุกคนตามหา อยากเจอสักคนหนึ่งอยากเจอสักคนหนึ่งอยากเป็นสักคนหนึ่ง รอมันนาน รอนานแล้ว รอตั้งนานยังหาไม่เจอ ดีๆอยู่ที่ไหนใครจะไปรู้ ไงเพราะเลยไม่ต้องชมหรอกตัวเอง เขารู้ตัวเองชอบ นะทำตามที่น้องๆบอกนะครับ นะครับตามนั้นครับ อ่าวางไว้ข้างบนนี้ โอเคแล้วก็เราก็ ขึ้นแล้วจะขึ้นยังไงวะอ๋อเนี่ย โอเคขอบคุณน้องๆมากครับนะครับที่ให้คำปรึกษาและแนะนำจุ๊บๆกระเด้าที จุ๊บๆตลิ่งชันน้องๆขอบคุณมากครับ ทุกวันนี้อ้วนมันก็ยังงงอยู่ท่านผู้ชมว่าอ้วนจุ๊บๆตลิ่งชันคืออะไร งงอะดีงงอะดีงงละชี งงละดีงงละดี ไก่มันเยอะมากไก่จะเก็บไข่ไว้ทำอะไรดีตัวเอง โอ๊ยอย่าดิเดี๋ยวตาย ท่านผู้ชมเราต้องเราต้องปูพรมนี่หน้าบ้านเรา นี่พรมแดนพรมแดน นี่ อันนี้โอ้ยหล่อสิพี่หล่อมากโอ้ย โอ้ยน้องสาว น้อง โอ้โห หมดสภาพ หันหน้ามาทีแม่งหมดสภาพ อยากไปให้อาหารไก่ สวัสดีเจ้าไก่น้อย เอาไปกินใครยังไม่ได้กินเอาไปกิน สักพักตรงนี้มันจะแหลกครับท่านผู้ชม
คนดูไก่หรือ
นี่ไม่คือไก่ซอมบี้ตัวเองรู้จักว่า ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอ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  I in your head in your head ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอเอเอไปแล้วจ้าไก่บ๊ายบายดึบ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  นอนไหมเจ๊ไปนอนไหม ไปนอนเลยไป ตีก้นไปนอน โอ้ยอย่าตีโอ้ยอย่าตีคุณบอกว่าอย่าตีบอกว่าอย่าตีบอกอย่าตีเอาคืนท่านผู้ชมหมั่นไส้ เอาเด้จะวัดไปละอ้วน ถามวัดไหมล่ะ เอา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 ดิอ้วนมาดิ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 
ไม่ตาย
มาดิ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 นี่มาดินี่เออ มาดิครับมาดิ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 เอ้ยอุ้ยขี้โกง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 ใช่ไหมขี้โกงใช่ไหม ขี้โกงใช่ไหม นี่ท่านผู้ชมครับ แฟนทะเลาะกัน ไงตัวเอง เป็นไง ฮะ น้อยใจไม่เข้าบ้านน้อยใจ โถอ้วนไม่น่าเลย เพิ่งเห็นกันอยู่หมาดๆ อ้วน creeper เต็มเลยช่วยหน่อย โอ้ยโอ้ยอย่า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  โอ้โอ้อย่าระเบิดเนี่ย เออเออเออ อืม เรียบร้อยขอบคุณมากเฮ้ยอ้วนในแผ่นดินอ้วนในแผ่นดิน อ้วนในแผ่นดิน โอ้เออมาแล้วไปช่วยแฟนแบบ นะครับ แฟนหายไปใส อยู่ที่ใด ไม่กลับมา อยู่ตรงนี้ พาตัวเองขึ้นบ้านกัน ไปนอนกันดีกว่าไปเร็ว ไป เขาให้อภัยแล้วไปเขาขอโทษ ไป บอกว่าขอโทษไม่ได้ยินใช่ไหม มาเร็ว เช้าเร็ว ฮะปลูกฮะนี่ฮะ ไปบอกตัวเองมันพุ่งตัวเองไปคุยกับสมชายดิ ให้มันเอาอ้อยมาขาย ไปคุยกับมันดิ เร็วๆดิไปคุยกับมัน